ตายโคตรเหี้ยเลย
ไอ้ดูมันเดินเลยมันดูเดิน ไอ้ดูมันเดินดิ ไอ้เดียว ดูมันดิ ปลาหมึก เฮียแม่งมีซาลาแมนเดอร์จะไล่แดกกู ดูท่าเดิน ดูท่าเดิน เอ้ยอันนี้เอาไปลง TikTok ดีกว่า
เฮ้ย ไอ้
ไม่มีวันหรอกกินกูไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ย
กินกูไม่ได้หรอกเอ้ยงับ งับมันกูเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เลย มึงจะติดเดินมายิงกูใช่ไหม
อ่า อ่าได้อ่าได้อ่าได้
อ่ะไอ้โม
เร่งความเร็วใช่ไหมไม่มีปัญหา
โม
เร่งความเร็วได้ไม่มีปัญหา
ไอ้เหี้ยกู เหี้ยกูเดียติดแบบนี้ครับพวง ตุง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 ตกล่องอ่ะ อุ้ยแข็งแกร่ง เหี้ย
เอาแท้ฟรี
มันกัดหาพวงหายตัว
เอื้อ
Hey yo fuck you กูอัปเกรดที่ให้เป็นความปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมเลยต้องเดินวนหาว่อง ไม่เด็กไปละบาย ไม่โดน
อะไรอะไร
ไปละ
อ่า
ไปไหน ไอ้เหี้ยโลกแตกในกำเริบ
ไอ้ไอ้ไอ้เอลเอล
อะไร
สุดยอดเลยเพื่อน
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้อยู่ในหลุมนั้นตลอดตลอดตลอดกาลนะพวก
มึงจะฟังกูใช่ไหม
อะไร
ก็มึง มึงจะปิดหลุมกูใช่ไหม
อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ แค่ให้มึงให้มึงออกมาไอ้เหี้ย What the fuck
ผิดคาดผิดคาด ไม่โดนหรอก
มัน
ไม่น่าโดน
ถ้าไม่โดนด้วยแต่กู
ตัวตีมันกูออกที่กูออกแบบที่นี่มาดี
บอกนะเพิ่ม
โอ้เฮีย โอเค
เออ
การป้องกันระดับพระการ
หาอย่างอื่น หาอย่างอื่นทำไว้เอาหาอย่างอื่นทำ
เอ๊ะไปห้องนิรภัยไหม ห้องซุปเปอร์นิรภัยอะ
วัด วัดซีห้องห้องซุปเปอร์นิรภัย
ตามกูมาเดิมทีเป็นห้องที่ไอ้ไฟคิดค้นเว้ยแต่กูเอามาต่อยอด
เอาวะ
ตามมา น่าจะเห็นแล้วแหละ หนักกว่าเดิม กูกูหาขากูหายไม่กี่ข้างเหี้ยตัวมึงสลาย ไปมึง
อี
แนะนำว่าอย่าสลายตัว ลองเดินไปดู
โอ้
ถ้าโดนบทขยี้
โอ้
เอาหงายด้วยเออเออเออโอเค
อ้าว อ้าวโอเค
ตัวนี้กูกูลองปรับลองไปเปลี่ยนเองแล้วกูยังไม่เคยผ่านเลย จะลองผ่านเดินผ่านดูแล้วกัน
ไม่ มันจะมีวิธีผ่านละ วิธีนี้ต้องต้องต้อง work กูเชื่ออย่างนั้นไป
แน่ใจ
เลสตอมเบเกอร์ เฮ้ย
กูแตก
เออเออ
กูมี กูมีคอล่องหนนี่หว่า ทำไมกูไม่ใช้ตัวนี้ เออทำไมกูโง่จัง ใครยิงกู Holy shit ขอตรงนี้ดีกว่า โกดไม่น่า work ว่ะ
อ่าเหี้ย เฮ้ยแอมเบี่ยงเบี่ยงกูเข้าไปได้ไหมวะ
อ่าไม่รู้ไม่เคยลอง
โอเคลองลองดูลองดู
มาดิ
เอาวะ ไปเลย ไปเลย
<laughs> ชิดิ
กูเป็นหุ่นตัวเนี้ย
เออเออโอ้ยไอ้โมกูผ่านไม่ได้ ไอ้กูผ่านไม่ได้ว่ะปาฏิหาริย์ เดี๋ยวผิด skill ผิด skill จะโดน เฮ้ยสบายดีไหมนักผจญภัย
สบายดีพวกสบายดี
ก็ผ่านได้นะ
เออ
เออก็ผ่านได้นะ เออเชี่ยวโดนระเบิด โอ้ยโอ้ย มับ เอ้ย เคซี่บอนนี่ถูก เคซี่บอนนี่ไม่ถูกใจสิ่งนี้
เออเออ แตก
โอ้ไม่กูโดนช็อต ดูดูมันติด ผ่านได้ก็แปลก แล้วมาดู เค ซี เอส เค พี เค ซี บอนนี่ ดู เอส เค พี เค ซี บอนนี่กัน ไปเลยกูไม่กล้าไปโดนโดนกันเปิด
เคพีโยวาซาน
ก็มึงอยู่ก็มึงอยู่แคนกูอะ เอส เค พี อ่ะ อ้าวเฮียระเบิดไปละ แม่งระเบิดไปแล้วเฮีย มึงมองมองมึงดูเดี๋ยวผ่านได้ก็แปลกเฮีย
ไอ้เจ้าเฟี้ยวหมากเหรอวะ
มึงสร้างอะไรของมึงวะ
อ่ะ
สร้างของมึง
เฟี้ยวหมากเหรอวะ อ่ะ
จ้าไอ้เหี้ยสร้างไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ดูดู ไอ้เดี๋ยวกูอันนี้ถ่ายสื่อส่งให้ไฟดู ดูห้องดูว่าห้องนิรภัยของมันพัฒนามาไกลแค่ไหน ควรภูมิใจเว้ยว่าห้องนิรภัยของของไอ้ไฟสามารถฆ่าไอ้โมได้
มันฆ่ากูไม่ได้ก็กูยังไม่บอกว่ามันฆ่ากูได้
ไอ้ไฟฆ่ามึงไม่ได้แต่ห้องแต่ห้องของมันอะฆ่ามึงได้
เฮ้ย ห้องห้องไหนห้องนี้ทำไมต้องเฟี้ยวหมากเหรอวะ
มึงยัง save ไปอีกเหรอตัวนี้เนี่ยยัง save ไปอีกเหรอตัวนี้เนี่ย
เออทำไม ยัง save ไว้อยู่ ไม่รู้ save ไว้ทำไม
ไม่ save ไปแต่ของไร้สาระ มาดิ
คิดว่าเฟี้ยวมากเหรอวะ
เออมึงจะรัดใช่ไหม
ฮะ คิดว่าเฟี้ยวมากเหรอวะ เฮ้ย ไอ้ไอ้ยิงลิงไม่โดน
<laughs> โคตรเฟี้ยวเลย เออเฟี้ยวดีเหมือนกัน
ยิงเลยดิ
เฟี้ยวขนาดนั้นก็เชียววะ เนี่ยทางเข้าเนี่ย
อ่ากูเฟี้ยวมากแล้วกันวะ แกล้งกันเชียววะ รู้จักไมค์ครับไปเหี้ย
มันจะทำเหมือนดีม
รู้จักไมค์ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแม่ง ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย นึกว่าจะมา <laughs> ไอ้นึกว่านึกว่าจะมาแบบดีไม่ใช่ไม่ไม่ ดังดังครับที่ดังครับที่โอบิซทีวีได้กล่าวไว้มาครับเป็นเกมลักไก่เว้ยโง่
ที่แหละกูแค่ ทำทางลงไป
ทำทางลงอีก มาเลยเพื่อนเดี๋ยวกูกั้นทางเหรอ
เอากูแชร์มาเข้าไป
เหี้ยนี่
กูแชร์มาเข้าไป
ก็บ้าเก่งจัง ขอถามความรู้สึกของของคุณเคซีบอนนี่หน่อย ว้าบ มึงทำอะไรอยู่นี่เหี้ยเลย
เอ้ย ไม่ได้เข้าไปในวิธีของกู
พอดีของมึงมันห่วย
ไม่ใช่หุ่นเจนี่
เออวิวัด อืม <laughs> จำได้ว่ามันมันทำบั๊กแบบ นี้ได้ อืม
ใช่ ก็เฟี้ยวมากเหรอวะ ก็เฟี้ยวมากเหรอวะ ก็เฟี้ยวมากเหรอวะ
โมเข้ามาใกล้เข้ามาชิดๆกำแพงหน่อยดิ
เงือก เย็นแล้วเพื่อน
ช่างแม่ง
พี่เชียนโดนดูด้วย นี่
จะทำบั๊กแต่แม่งทำไม่ได้วะ
เออเออเออบินไปแล้ว
มาแล้ววะ
บินไปแล้ว
<laughs> เออบินจริง
อ่า อ่างั้นกูจะลองแผนสองนะไอวี
อย่างนี้ต้องมีแผนสอง
แบบนี้ต้องแผนสองนะแผนสอง
ขอถามขอขอถามความรู้สึกของคุณเคซีบอนนี่หน่อย โอเคคงไม่มีความ
เยี่ยมมาก
คงไม่มีคงไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้วล่ะ
ปี
มึงแปลงร่างมาเป็นตัวนี้เนี่ย มันจะต่อทางเพิ่มทำไมวะ อ๋อกูรู้ละ
อ่า มันทำลายจริง อ้าอยู่เป็นชิ้นเลย
ดูไม่แย่อะไรนี่
เออไม่ ตัดเลย
จริงนะกูเห็นแค่สึกูเห็นแค่ชื่อมึงเด้งไปเด้งมา
ถ้างั้น
มึงบอกงั้นกี่รอบแล้ววะ
อืม อืม ถ้างั้นลองวิธีที่เรียบง่ายที่สุด
เออระเบิดไอ้เหี้ย
วิธีเรียบง่ายคือทำให้ไอ้เชี่ยมันออกมาเองโดยการ บึ้มแม่ง
มึงไม่บอกว่าจะไม่เอาระเบิดยัดรูนะ
ไม่กูจะหาเครื่องมาตาย
โอเค
หยอกล้อเล่นเหี้ย ลองใช้วิธีแบบจอนจุจอมโจรทั่วไปเขาใช้กัน
ลมควันกู
แค่ต้องหา
มึงผ่านกำแพง
จังหวะ
มึงผ่านกำแพงน้ำแข็งสามชั้นของกูให้ได้ดิ
ที่ดี
สี่
ไอ้เชี่ยเอาออกไอ้สัตว์
สี่ชั้นเลยเพื่อน
ไม่เอาออก
สี่ชั้นเลยเพื่อน
เหี้ยไม่
หรือจะเอาชั้นที่ห้าเลยเพื่อน
แอมมาออกไอ้เหี้ย แอมมาออกไอ้เวน
ออกแล้วกำแพงน้ำแข็งสี่ชั้นหรือจะห้าดีล่ะ
เอาออกหน้าเอาออกไอ้เหี้ย
สลายตัว
เฮ้ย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 ไอ้สัตว์แอมไม่เอาอะไอ้สัตว์กูขี้เกียจเดินมาไอ้ไอ้เวน
เออ เออ
โอ้ยออกแม่งเลยไอ้เหี้ยออกออกแล้วออกแล้วไอ้สัตว์ออกแล้ว
หัวร้อนมาย้ายเกม
ย้ายโหมดไอ้สัตว์ โหมดอื่นโหมดอื่น
เอาหมดอะไร
คนตีนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย